คุณผู้ชมคะ วันนี้ฉันจะพูดแบบไม่อ้อมเลยนะคะ วันที่ 10 เดือน 10 ปีนี้ไม่ใช่วันธรรมดาค่ะ แต่มันคือวันขีดเส้นศักดิ์ศรีของไทย แนวชายแดนฝั่งบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วตอนนี้ เงียบ แต่ขลัง รถทหารจอดแน่น เสียงวิทยุสื่อสารดังไม่หยุด บอกได้คำเดียวเลยค่ะ นี่คือวันเผชิญหน้าจริง ไม่ใช่ซ้อมรบแน่นอน คุณผู้ชมคะ กองทัพภาคที่ 1 ส่งกำลังลงพื้นที่เต็มรูปแบบ ทั้งเจ้าหน้าที่ ชุดตรวจระเบิด และกองร้อยควบคุมฝูงชน มีทั้งชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้า สื่อมวลชน รวมกันเกือบ 200 ชีวิต อยู่กันแบบตึงๆ แต่มีระเบียบ ขณะที่ฝั่งตรงข้าม แม่งแผ่วลงเห็นๆ เลยค่ะ ทำหน้าเข้มแต่ไม่กล้าแตะ เพราะวงล้อมไทยปิดเรียบหมดแล้ว คุณผู้ชมคะ ฝั่งอาเซียนก็ส่งคณะ IoT ลงตรวจพื้นที่ทั้งสองข้าง ไทยเปิดพื้นที่ให้เห็นหมด โปร่งใส ทำงานตามกรอบ แต่ฝั่งโน้นกลับใช้จังหวะนี้สร้างภาพ เดินชี้กล้อง ทำท่าขึงขัง บอกว่านี่คือดินแดนของเรา แต่ตลกร้ายคือ คนที่อ้างเรื่องเขตแดน กลับไม่เคยเปิดแผนที่ดูเลยนะคะ ว่ามันอยู่ฝั่งใคร คุณผู้ชมคะ ฝ่ายไทยเก็บกู้ทุ่นระเบิดสำเร็จไปกว่า 38,000 ตารางเมตร ใช้รถหุ้มเกราะ เครื่องตรวจวัตถุ และชุด EOD 4 ทีม ทุกอย่างอยู่ภายใต้หลักสากลและความปลอดภัยของประชาชน แต่พอฝั่งโน้นรู้ว่าเราลงมือจริง ก็รีบส่งกองรบ 51 แจ้งให้หยุดงานทันที บอกว่าเราละเมิดข้อตกลง GBC แต่ไทยชี้ชัดค่ะ พื้นที่นี้คือดินแดนไทย 100% ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ทั้งสิ้น คุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เราทำงาน ฝั่งโน้นตั้งกล้องถ่ายทอดสด รายงานใส่สีใส่ไข่ว่า ไทยรุกล้ำดินแดน ทั้งที่ในความจริง เราแค่เคลียร์ทุ่นระเบิดของตัวเอง นี่คือสงครามข่าวเต็มรูปแบบค่ะ ใครพูดก่อน ได้ใจคนก่อน แต่ถ้าความจริงอยู่ข้างเรา โลกจะเห็นเอง จำไว้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ทั้งสองฝ่ายเตรียมประชุมคณะชายแดน RBC วันที่ 15-17 ตุลาคม ไทยเสนอให้ถอนกำลัง ถอนอาวุธหัก และเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน ฝั่งโน้นตอบรับในหลักการ แต่ยังอ้ำอึ้งเรื่องแผนลงพื้นที่ พูดง่ายๆ เลยค่ะ โต๊ะอาจยิ้ม แต่ภาคสนามยังร้อนระอุเหมือนเดิม สิ่งที่ไทยทำตอนนี้ก็คือคืบแบบมีหลักฐาน เรารุกเชิงพื้นที่ ไม่ใช่รุกด้วยอารมณ์ แต่ฝั่งโน้นกลับเดินเกมสื่อ ปั่นกระแสในประเทศตัวเอง เหมือนอยากหาศัตรูภายนอกมาปิดข่าวเน่าในบ้าน ถามจริงนะคะ ถ้ามั่นใจว่าพื้นที่เป็นของตัวเองจริง ทำไมต้องใช้พระ เด็ก สื่อ คนแก่มายืนแนวหน้า จะหลอกใคร คิดว่าคนทั้งโลกโง่หรือยังไงคะ คุณผู้ชมคะ สรุปเลยนะ ไทยยืนยันปฏิบัติในเขตของเรา หลักฐานครบทุกจุด ฝั่งโน้นเริ่มปั่นข่าว บิดข้อเท็จจริงในสื่อของตัวเอง จุดเสี่ยงคือปราสาทตาควายที่ถูกตัดลวดหนาม การเจรจา 15-17 ตุลาคม จะเป็นตัวชี้ว่าใครพูดจริง แต่ตลกร้ายที่สุดคือ เวลาพูดเรื่องสันติภาพ ทุกคนพยักหน้า แต่พอไทยยืนหยัดในสิทธิ์ของตัวเอง กลับโดนกล่าวหาทันที แม่งโคตรย้อนแย้งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในขณะที่ชายแดนไทยเรายังร้อนระอุไม่ต่างจากเหล็กบนเตาเผา สำนักข่าวคเมไทมส์ของฝั่งกัมพูชา กลับปล่อยข่าวฉบับใหม่ออกมาอย่างเร่งด่วนในช่วงบ่ายที่ผ่านมา โดยระบุว่าไทยรุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินของกัมพูชา พร้อมเครื่องจักรกลหนัก ใช้รถแทรกเตอร์ดันดิน และเคลียร์พื้นที่อย่างโจ่งแจ้ง ฟังดูแรงใช่ไหมคะ แต่พอเราตรวจสอบพิกัดจริง กลับพบว่าภาพทั้งหมดเกิดในฝั่งไทย เขตบ้านหนองยาแก้ว จังหวัดสระแก้วของเราเองค่ะ มันคือปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เคยมีการรบในอดีต แต่ถูกบิดให้กลายเป็นข่าวรุกล้ำโดยอีกฝั่ง แบบหน้าด้านๆเลยนะคะ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ถือปืนมาสู้ค่ะ แต่ถือกล้องค่ะ พวกมันตั้งกล้องเต็มแนวรั้ว ปล่อยภาพทีละช็อต เลือกมุมให้ดูเหมือนทหารไทยข้ามเส้น แล้วส่งต่อไปยังสำนักข่าวของตัวเองทันที เรียกได้ว่าสงครามชายแดนวันนี้ไม่ใช่สงครามกระสุน แต่มันคือสงครามของการรับรู้ ใครคุมภาพ คนนั้นคุมเรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะ กองทัพภาคที่ 1 รายงานตรงไปตรงมา พื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเขตไทยอย่างชัดเจน มีแผนที่ มีพิกัด มีเอกสารของ ASAEIOT ยืนยันครบหมด แต่ที่น่าสนใจก็คือ พอไทยเริ่มลงมือจริง ฝั่งโน้นรีบส่งกองร้อย 51 โทรมาท้วงทันที อ้างว่าไทยละเมิดข้อตกลง GBC คำถามคือ ถ้าไม่ผิดจริง แล้วจะรีบออกข่าวกลบกันทำไมคะ หรือกลัวโดนจับโป๊ะว่าปั่นข่าวเอง ทั้งฝั่งเราเก็บทุ่นระเบิดตามหลักสากล ใช้เครื่องมือ ใช้เจ้าหน้าที่จริง ๆ แต่ฝั่งโน้นกลับดึงมวลชนเข้ามาปะปน ทั้งพระ ทั้งเด็ก ทั้งคนแก่ ใช้ภาพศาสนามาบังหน้า ใช้มือในประเทศเป็นโล่กำบังทางจิตวิทยา แม่งไม่ใช่เกมสงครามธรรมดาอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันคือสงครามปั่น perception ทำให้โลกเห็นว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ทั้งที่เรากำลังทำหน้าที่ในบ้านของตัวเอง คุณผู้ชมคะ สิ่งที่ตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมคะ ฝั่งโน้นโพสต์ว่าไทยล้ำแดน แต่ในภาพเดียวกันนั้น เสาธงไทยอยู่ข้างหลังผู้ถ่าย และพื้นดินที่มันบอกว่าเป็นของกัมพูชา กลับมีเส้นขอบเขตจาก GPS ระดับสากล ที่โชว์อยู่บนจอเครื่องของทีมเก็บทุ่นไทยว่าฝั่งไทยแน่นอน พูดง่ายๆคือมันไม่ได้โกหกเพราะไม่รู้ แต่มันรู้ดีแล้วเลือกจะโกหกค่ะ สันดานสื่อจริง ๆ สิ่งที่ไทยทำอยู่ตอนนี้คือรุกคืบอย่างมีระบบ ทุกครั้งที่เราปักหมุดเก็บทุ่นระเบิดได้สำเร็จ มันเท่ากับเราปักธงอธิปไตยลงในผืนดินจริง ๆ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีควันไฟ แต่มีเอกสาร มีหลักฐาน และมีสายตาของคณะอาเซียนคอยดูอยู่ มันเลยทำให้ฝั่งโน้นเริ่มสั่นคลอนค่ะ เพราะอย่าลืมว่าผู้นำของเขาเคยพูดไว้ว่า พื้นที่นี้เป็นของกัมพูชา แต่วันนี้ไทยเราเดินถึงกลางพื้นที่นั้นแล้ว โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ตอนนี้สื่อฝั่งโน้นนำเสนอว่าไทยรุกคืบเข้ามาในดินแดนกัมพูชา ขณะที่สื่อไทยเผยภาพชุดเดียวกันพร้อมพิกัดยืนยันว่าอยู่ในไทยทั้งหมด เหมือนโลกสองใบอยู่บนเส้นเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ ฝั่งหนึ่งพยายามขายภาพเหยื่อ อีกฝั่งกำลังรักษาอธิปไตยด้วยความอดทนและศักดิ์ศรีอะ คุณผู้ชมคะ ในขณะที่แนวสระแก้วตึง ระบุเลยว่าสถานการณ์ร้อนระอุไม่ต่างอะไรจากเหล็กบนเตาเผา รายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันตรงกันว่า แนวลวดหนามฝั่งไทยบริเวณปราสาทตาควายถูกตัดขาดยาวกว่า 3 กิโลเมตรค่ะ หลักฐานมาจากคลิปจริงที่หลุดออกมาจากฝั่งนู้นเอง ในคลิปเห็นชัดว่ามีชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาตัดรั้วฝั่งไทยโดยตรง ไม่มีการปะทะแต่มีการท้าทายเงียบๆ ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนนะคะ เรามาดูภาพรวมเกมชายแดนกันตรงๆค่ะ ไทยนิ่งแต่แน่น ไทยเก็บทุ่นระเบิดได้ต่อเนื่องกว่า 38,000 ตารางเมตร ส่วนฝั่งโน้นเลือกบิดภาพข่าวและใช้มวลชนเป็นเกราะหน้าตาเฉย พื้นที่ปราสาทตาควายกลายเป็นจุดเสี่ยงใหม่จริงๆค่ะ อาเซียน IoT ลงตรวจทั้งสองฝั่งยืนยันตามขั้นตอน ทุกอย่างอยู่ในสายตาและระบบระเบียบ ความตึงเครียดคงอยู่ แต่ไทยยังคุมสถานการณ์ได้ และนี่คือสิ่งที่สำคัญค่ะ นี่คือเกมที่ฝั่งโน้นพยายามผลักภาพลักษณ์ให้ไทยกลายเป็นผู้รุกราน เพื่อใช้ในการเมืองภายในประเทศตัวเอง เพราะเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี ความไม่พอใจในบ้านเกิดสูงขึ้น สิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือ การสร้างศัตรูจากภายนอก และตอนนี้ฝ่ายที่ถูกเลือกคือไทย แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงคือ ไทยไม่ได้ตอบกลับด้วยเสียงปืน เราโต้กลับด้วยพิกัดจริง และภาพจากดาวเทียม ซึ่งต่างหากคือหลักฐานที่โลกเชื่อถือค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวชายแดน แต่เป็นบทเรียนของยุคใหม่ว่า สงครามไม่ได้เริ่มจากการยิงเสมอไป แต่เริ่มจากว่าใครเขียนข่าวก่อน ใครคุมภาพก่อน ในยุคนี้กระสุนไม่จำเป็นต้องมาจากปากกระบอกปืน มันมาจากปากไมค์และมือพิมพ์ข่าว ไทยเราอาจไม่พูดเยอะ แต่ทุกก้าวของกองทัพคือก้าวที่คำนวณมาแล้ว ช้าแต่แน่น ชัดแต่เฉียบ และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่เคยถอยจากแผ่นดินของเรา ไม่ว่าใครจะบิดคำยังไงก็ตาม แม่งจะบิดยังไงก็เถอะ แต่พิกัดกับภาพดาวเทียมมันไม่โกหกค่ะ
คุณผู้ชมคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา อาจเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณแห่งการสั่นไหวบนแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพราะครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงปืน ไม่ใช่ควันจากระเบิด แต่มันคือเสียงกรรไกรตัดลวดหนามที่ดังก้องไปถึงศูนย์บัญชาการทหารบกค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของคลิปที่ไม่มีเสียงพูด คลิปวิดีโอที่หลุดมาจากฝั่งโน้น เผยให้เห็นชายกลุ่มหนึ่งในเครื่องแบบทหาร เดินเข้ามาที่แนวรั้วลวดหนาม ก่อนจะค่อยๆ ใช้คีมตัดออกอย่างใจเย็น ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีการปะทะ แต่ภาพนั้นพูดชัดกว่าคำอธิบายใด ๆ ค่ะ ตรวจสอบแล้วโดยกองทัพภาคที่ 2 พิกัดคือพื้นที่ทิศตะวันออกของปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ และแนวลวดหนามที่ถูกตัดออกไปนั้น ยาวกว่า 3 กิโลเมตรเต็มๆ คุณผู้ชมคะ มาดูหลักฐานที่พูดแทนคำโกหกกันชัดๆ เลยค่ะ ฝ่ายไทยตรวจสอบภาพและข้อมูลอย่างเป็นระบบจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 พบว่าแนวรั้วนี้คือแนวป้องกันหลักของไทยที่สร้างไว้ตามแนวพรมแดน และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุทางการทหาร แต่คือการกระทำที่มีเจตนาค่ะ เพราะจังหวะที่รั้วถูกตัด มันตรงกับช่วงที่คลิปจากฝั่งโน้นถูกปล่อยออกมาพอดี พูดง่ายๆ คือ พวกนั้นไม่ได้แค่ตัดรั้ว แต่มันจัดฉากให้กลายเป็นสัญญาณทางการเมืองค่ะ คุณผู้ชมคะ พวกนั้นมันละเมิดอีกแล้ว แบบไม่เคยแคร์ข้อตกลงอะไรทั้งนั้นค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่ฝั่งโน้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือที่เราเรียกว่ามาตรการ GBC General Border Committee แต่สิ่งที่น่าคิดคือ ทุกครั้งที่มันได้เปรียบ มันไม่เคยสนกติกา ตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมา พฤติกรรมแบบนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จากการสร้างภาพข่าวเท็จ จนมาถึงการรื้อแนวรั้วป้องกันในครั้งนี้ มันชัดเลยค่ะ ว่าแนวคิดของพวกนั้นคือ ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันได้เปรียบ แม้มันจะผิดหลักข้อตกลงก็ตามค่ะ คุณรู้ไหมคะ ฝั่งไทยของเรานิ่ง แต่ตอบกลับด้วยข้อเท็จจริงค่ะ รองโฆษกกองทัพบกออกมาแถลงยืนยันชัดเจนว่า ไทยไม่ได้ใช้กำลังตอบโต้ เพราะเรายึดมั่นในกรอบสากล แต่ได้ส่งทีมลงพื้นที่ตรวจสอบ และเก็บข้อมูลหลักฐานครบถ้วน เพื่อรายงานผ่านช่องทางการทูต และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไทยถึงไม่ตอบโต้คำตอบคือ เราไม่ได้อ่อน แต่เราเลือกเกมที่ฉลาดกว่าค่ะ เพราะถ้าเรายิงก่อน พวกนั้นจะได้ภาพทันที แล้วใช้เป็นข้อกล่าวหาในสื่อโลก คุณผู้ชมคะ เกมที่มันเล่นไม่ใช่แค่เรื่องรั้ว ลองคิดดูสิคะ ใครจะกล้าเสี่ยงตัดรั้วเหล็กยาว 3 กิโลเมตร โดยไม่มีใครสั่ง นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารระดับพื้นที่ แต่มันสะท้อนถึงนโยบายของผู้มีอำนาจฝั่งโน้น ที่อยากทดสอบปฏิกิริยาไทย และที่สำคัญที่สุด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันกับช่วงที่สองประเทศกำลังประชุม RBC อย่างเป็นทางการ ใช่ค่ะ ในขณะที่โต๊ะเจรจากำลังพูดเรื่องสันติภาพ แต่สนามจริงกลับมีคนถือคีมตัดรั้วของเราอยู่ ตลกร้ายไหมคะ คณะหนึ่งนั่งยกแก้วกาแฟพูดเรื่องมิตรภาพ แต่อีกคณะหนึ่งตัดลวดหนามที่ชายแดนในเวลาเดียวกัน คุณผู้ชมคะ นี่คือการประชุมเหมือนหนังคนละม้วน การประชุม RBC ที่เมืองอุดรมีชัย ระหว่างกองทัพภาค 2 ของไทย และกองทัพภาคที่ 4 ของฝั่งโน้น พูดกัน 3 ประเด็นหลักค่ะ 1. สร้างความร่วมมือและลดความตึงเครียด 2. จัดตั้งคณะประสานงานร่วม 3. วางแผนประชุมใหญ่ในวันที่ 15-17 ตุลาคมนี้ ไทยเสนอให้ถอนอาวุธหนัก ถอนกำลังส่วนหน้า และร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด ฝั่งโน้นตอบกลับมาว่าเห็นด้วยในหลักการ แต่ยังไม่รับปากว่าจะลงพื้นที่เมื่อไหร่ และที่น่าขันที่สุดก็คือ ในขณะพูดเรื่องลดอาวุธหนัก ฝั่งโน้นกลับเพิ่มกำลังลาดตระเวนหน้าปราสาทตะควายค่ะ พูดตรงๆเลยนะคะ มันโคตรย้อนแย้ง พูดเรื่องสันติภาพปาก แต่ขาเหยียบลวดหนามของเราอยู่เต็มที่เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาดูแผนของไทยกันบ้าง ตอนนี้ฝ่ายไทยใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า นิ่งให้แน่น ไม่โวยวาย ไม่เล่นตามเกมใคร แต่เร่งเก็บภาพหลักฐานจากดาวเทียมและพิกัด GPS เพื่อนำเข้าสู่การหารือระดับรัฐมนตรีภายในกลางเดือนนี้ ในขณะที่ฝั่งโน้นนะคะ พยายามเบนประเด็น พูดเรื่องเชลยศึก 18 คน เพื่อกลบข่าวรั้วที่ตัด แต่พูดยังไงก็พูดเถอะค่ะ ข้อเท็จจริงมันหนีไม่พ้นอยู่ดี แนวลวดหนามของไทยถูกตัดจริง และอยู่ในเขตไทยแน่นอน เหตุการณ์นี้อาจดูเหมือนไทยนิ่งเฉย แต่จริง ๆ แล้วนี่คือเกมระยะยาวที่เรากำลังเดินอยู่ค่ะ เพราะทุกครั้งที่เรามีหลักฐานชัด ไทยจะถือไพ่เหนือกว่าในเวทีระหว่างประเทศทันที ฝั่งโน้นอาจมีเสียงดังในโซเชียลของตัวเอง แต่ไทยมีเสียงที่โลกฟังได้ ผ่านการทูต ผ่านภาพถ่ายดาวเทียม และผ่านความจริงล้วนๆค่ะ ในสงครามยุคนี้เสียงที่ดังที่สุดไม่ใช่เสียงปืน แต่คือเสียงของข้อเท็จจริงค่ะ เหตุการณ์ลวดหนาม 3 กิโลที่ปราสาทตาควายนี้ คือหมุดหมายสำคัญที่บอกเราว่า ความตึงเครียดไทยกัมพูชา มันไม่ได้หายไปไหน แค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆค่ะ วันนี้เขาอาจจะตัดรั้ว แต่วันพรุ่งนี้ใครจะรู้ว่าเขาจะตัดอะไรต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันพูดได้แน่ ๆ ก็คือ ไทยจะไม่มีวันยอมให้ใครมาตัดอธิปไตยของเราเด็ดขาด เพราะรั้วที่ขาดเรายังต่อใหม่ได้ แต่ศักดิ์ศรีของชาติถ้ามันถูกทำลาย ไม่มีอะไรซ่อมกลับมาได้อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ เหตุการณ์ลวดหนาม 3 กิโลที่ปราสาทตาควายนั้น มันไม่ใช่แค่รั้วเหล็กที่ถูกตัดทิ้ง แต่มันคือเส้นเขตแดนแห่งศักดิ์ศรีที่พวกเขาพยายามล่อมเข้ามา เราอาจถอยได้หลายเรื่องนะคะ แต่ถอยเรื่องแผ่นดินไม่มีวัน เพราะรั้วจะต่อใหม่ได้ แต่ศักดิ์ศรีชาติไทยต่อไม่ได้ค่ะ อย่าให้ใครมาดูถูกเราอีก อย่าให้ใครบิดข้อเท็จจริงแทนคนไทยได้อีก ถ้าคุณรักแผ่นดินนี้จริง กดแชร์คลิปนี้ออกไปเลยค่ะ ให้ทั้งประเทศรู้ว่า ไทยไม่ใช่ชาติที่ยอมให้ใครมาตัดรั้วแห่งเกียรติภูมิของเราได้ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม เพราะฉันจะอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวจากแนวหน้า ให้คุณผู้ชมรู้ก่อนใคร นี่คือนักล่อข่าว เสียงของคนไทยที่ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบศักดิ์ศรีของเราอีกต่อไป